เอาล่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของหมีเลยนะ ช่วงนี้อยู่บ้าน work from home กันไป ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลยอยากจะลองทำคลิปเล่าเรื่องดูอยากให้ทุกคนคิดเสมือนว่าหมีอย่างเราเนี่ยมาเล่าเรื่องต่างๆให้เพื่อนฟัง แล้วเพื่อนๆอยากจะบอกอะไรกับหมีเนี่ยก็สามารถมาบอกได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับ
Okay.
หัวข้อที่มาคุยในวันนี้ก็คือ work from home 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 สำหรับ work from home บางคนเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องแปลกนะครับ โดยเฉพาะกับสายออกแบบ แต่สำหรับบางคนเนี่ยทำทั้ง2อย่างเลยทำทั้ง Freeland ด้วยทำงานในบริษัทด้วย คนคนนี้ต้องแบ่งเวลาได้เก่งมากแน่ๆ เอาละมาหางานที่สามารถทำงานได้ที่บ้านดีกว่า ซึ่งหมีจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ก็คือ ลองทำแบบสำรวจออนไลน์ดูสิ หมีก็ได้ลองทำแบบสำรวจดูแล้ว แล้วมันได้ตังค์จริงก็เลยอยากจะแนะนำให้ลองไปสมัครเว็บนี้ดู ก็เดี๋ยวหมีจะทิ้งคลิป ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ หากถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกันกดถูกใจและกด Subscribe จะช่วยทำให้หมีอย่างเราเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เอาล่ะ ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ใจเจีย